สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ผมเจอ ตั๊กแตนหน้าหมูนั่นเอง
มันเป็นยังไงครับ
มันเป็นหน้าลายหน้าหมู
ดูก่อนสิ เฮ้ย มันมีตา แล้วก็มีจมูกเหมือนหมูจริงๆด้วย ตั๊กแตนหน้าหมู โอ้โห ดูดูดู นี่นี่สู้กล้องด้วยนะครับ สู้กล้องด้วยนะ นี่นี่ นี่ นี่สู้กล้องด้วย หันหลังมันมาสิ หันหลังมันมาสิ หันหลังมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
โชว์ให้ด้วย
โอ้หน้ามันเหมือนหมูจริงนะครับ ดูนะครับ ถ่ายใกล้ๆเนี่ยเห็นตาแล้วก็เห็นเป็นจมูกหมูเลยนะครับ
ใช่
ตั๊กแตนหน้าหมู
ใช่ เป็นหน้าหมู
ไหนขอดูใกล้ๆสิ
เลย จมูกชมพู
ใช่ก็จมูกแบบเป็นสีชมพูเลย เป็นหน้าหมูจริงๆ โอ้แปลกมากเลยเนาะพี่เนาะ ดูตัวมันนะครับ
ไปเจอสิ่งหนึ่ง
ดูตัวมันดิ มองข้างๆก็ยังเหมือนหมูอยู่ แต่จริงๆเขาก็คือ เป็นตั๊กแตน เขาเรียกว่าตั๊กแตนอะไรพี่
ตั๊กแตนหน้าหมู
ตั๊กแตนทำข้าวหรือเปล่า
น่าจะใช่มั้งตั๊กแตน
แต่ว่าตัวนี้มัน มันเป็นลายหน้าหมูอ่ะ
ข้าว
ที่แบบแปลกมากเลย ป๋าก็ไม่เคยเห็นนะ
น่าจะมีลายอื่นอีกนะ
ดูสิ ตั๊กแตนหน้าหมู โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยครับ ตั๊กแตนหน้าหมู เกิดขึ้นบนโลกแล้ว <laughs>
ตัวจริงอะเนี่ยไม่ใช่ตัวปลอมนะ
อ่า ใช่ครับ นี่คือตัวจริงนะครับ ตั๊กแตนตัวจริงนะครับ ดูสิเวลามันโยกซ้ายโยกขวานะ มันก็จะมันขยับได้เหมือนหน้าหมูขยับได้จริงๆเลย อ้าว
แล้วก็จะมีอันนี้
พี่
อะไร
อันนี้เดี๋ยวเราก็
เอ๊ะมีอะไรเกิดที่บ้านเราด้วย
พามาดูตั๊กแตนหน้าหมู
เจออะไรเกิดที่บ้านเราด้วย
ตั๊กแตนแปลกประหลาดอีกชนิดหนึ่งนะครับ
เออมีอะไรก็ไม่รู้
ฝากกดติดตามช่องน้องพีได้นะครับ
เออผมเพิ่งเจอ ใบบัวบก
พี่สวัสดีครับเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
แต่ว่าเจอใบบัวบกนั่นไงใบบัวบก ใบบัวบก เขาเรียกว่าใบบัวบก
อาพีมาถืออันนี้ไว้ก่อน
ถ่ายใบบัวบกได้ไหม
ชึบ
ถ่ายใบบัวบกได้ไหมเผื่อเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็น